มีหนึ่งเทคนิคที่พลอยสอนลูกศิษย์บ่อยๆ นั่นก็คือว่าเวลาเจอเรื่องไหนที่ไม่เป็นใจ หรือว่าเจอเรื่องไหนที่ตัวเองไม่ชอบหรือว่าไม่พึงประสงค์ เช่น โดนเพื่อนล้อ เช่น สถานการณ์แบบว่าโดนกดดัน หรือว่าสถานการณ์แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองดูไม่ดีเลยในสถานการณ์นั้น หรือว่าเผลอทำอะไรผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ ให้คุณพูดคำนี้คือคำว่า next นะคะ next next อันต่อไปเลยนะคะทำ ผ่านจุดนี้ไปได้เลย หมายความว่ายังไงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือบอกกับตัวเองไปเลยนะคะว่ามันเป็นอดีตไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ให้อภัยมัน แล้วก็นำบทเรียนของมันมาใช้ ให้ดีขึ้นไปอีกในครั้งหน้านะคะเพราะฉะนั้น พอเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่เลิกดุด่าว่าตัวเองเด็ดขาด อย่าโทษ อย่า เขาเรียกอะไรอะลดบั่นทอนกำลังใจของตัวเองนะคะหรือทำให้ตัวเองท้อแท้นะคะยังไงก็แล้วแต่มองเห็นมันเป็นบทเรียนมันคือสิ่งที่ดีที่สุดในณเวลานั้นแล้วนะคะมันผ่านมาแล้วและเราไปแก้อะไรไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นทำเวลาตรงนี้อย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ next นะ next เลยนะคะ next อันถัดไปเลย ฉันจะทำอันถัดไปให้ดีกว่าเดิม โอเคนะพลอยฝากเรื่องนี้ไว้เลยแล้วมันจะช่วย คุณได้มากเลยล่ะ มันจะเป็นประโยชน์ต่อใครอีกหลายคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ข้อมูลพวกนี้จะได้เข้าถึงคนให้มากที่สุด แล้วก็ให้เขามีชีวิตที่ดีมากขึ้นมากขึ้น เช่นคุณนะคะ เพจ Ploypilin Inspire ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้พลอยเสมอ แล้วก็อย่าลืมแวะเข้าไปที่เว็บไซต์ koonploy.com ค่ะ รักคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs>